Bro Mansion ชั่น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  The Bro Mansion สิ่งที่คุณเห็นทั้งหมดนี้เอเลียสเป็นคนทำเขาบ้าเกมขนาดน้ำที่เขากินยังเป็นยาฟ้าเลย ไม่รู้ว่าเขาทำไปเพื่ออะไร ดูก็ทำสิเขาทำมันบ้านใน Fortnite เลยทำอะไรกับหน้าต่างฉันเนี่ย ดูสิตากล้องดูก็ทำสิ
รีบออกมาแล้วเข้า
มันไม่น่าเชื่อเลย ว่าเอเลียสนั้นจะติดเกม Fortnite จนคลั่งขนาดนี้ อุ้ยแล้วนายไปช่วยเขาทำไมนั่นน่ะโอ้พระเจ้าช่วยเรื่องนี้มันจะไปกันใหญ่แล้ว เราจะต้องแก้ไขมัน เขาไม่หยุดเขาเล่นเกมอย่างเดียวไม่พอเขายังบ้าบออีกด้วย อะไรของเขาภารกิจของเราวันนี้คือแก้ปัญหาเด็กติดเกม ซึ่งเป็นเอเลียสที่ติดหนักมาก จนตอนนี้เขาคลุ้มคลั่ง เริ่มปฏิบัติการ เอาล่ะแผนของเราก็คือทำให้เอเลียสกลับมาเหมือนเดิม เราจะต้องทำให้เขาเป็นปกติ ไม่ว่าจะหนทางใดก็แล้วแต่ เขาจะต้องเลิกและหยุดบ้าให้ได้สักทีเฮ้ยตอนนี้เราไม่มีหนทางแล้วนะเบน เราจะทำยังไงกันดีล่ะ ฉันก็ยังไม่ ต้องรีบเร่งมือแล้ว และนี่ก็คือสิ่งของที่เขามี ซึ่งเขาคิดว่าตัวเองเป็นตัวละครใน Fortnite และวันก่อนนี้เขาใช้กับดักนั้นมาดักหน้าผมเอาไว้ มันอันตรายมาก
เบน
มีอะไร
มานี่หน่อย ทำไมนายไม่เหยียบมันฮะเบนนั่นมันคือ item เกม Fortnite ที่ฉันผลิตขึ้นมาแล้วนะเว้ยเหยียบมันเร็วเข้า
ได้บ้างไปแล้วหรือไงเอเลียส
นี่มันกล้าทิ้งสิ่งที่กูทำขึ้นมาหรือเบนกูแค่อยากจะทดสอบมันเหยียบมันสิ
ฉันต้องเคลียร์กับนายแล้วเอเลียสนายทำบ้าอะไรของนายเนี่ย
อย่าเข้ามานะเว้ยอย่ามาต่อยกูก็ยังเก็บปืนไม่ทันเลย
หยุดสิ่งที่นายทำแล้วก็หยุดบ้าได้แล้วเอเลียส Fortnite มันก็เป็นแค่เกมนะ
มันเป็นเกมที่คอยปลุกพลังหำของกูทุกวันเข้าใจเปล่าแล้วมันสิ่งที่ดี
แล้วไหนจะน้ำนี่อีกที่เขาทำ
เบนมันยังมีปืน snipe ด้วยนะโคตรแจ่มเลย
เบนมานี่
นายจะทำอะไรของนายอีกเนี่ยเอเลียสไอ้เจ้าบ้าเอ้ย
มาเถอะนะมาดูนี่ป๋าจะทำอะไรดู
เอเลียสฉันว่ามันชักจะไปกันใหญ่แล้วนะหยุดเถอะนะ
การเล่นเกมจะต้องถึงแก่นแท้ แจ่ม
ฉันไม่เข้าใจนาย
มึงต้องเข้าใจในตัวป๋าดิวะอีกระเทยควายเบนเอ้ย
ไม่เข้าใจ
ได้เดี๋ยวป๋าจะทำให้เห็น
ฉันจะหยุดอาการบ้าคลั่งของนายคอยดูสิเอเลียส
หยุดป๋าไม่ได้หรอก
ใครที่ยังไม่กดไลค์คลิปนี้กรุณากดไลค์ให้เราด้วย เพื่อเป็นกำลังใจให้เราจัดการกับคนบ้าโบรเมนชั่นจะต้องไม่มีคนบ้า และอย่าลืมกดติดตามช่องเราเพื่อที่จะไม่ให้ดูนั่นสิ
ฮะ
เอเลียสนายจะทำอะไรนะหยุดเดี๋ยวนี้นะเอเลียสมันอันตรายฉันบอกให้หยุดไงเอเลียสเอเลียส
ให้คนที่อยู่ตรงนั้นน่ะหันตูดมาให้ยิงหน่อย
เอเลียสจะบอกนะว่าเอเลียสนายห้ามยิงเขานะ
แตกหนึ่งแบบนี้จะต้องบอกแล้วว่าสวยไม่สวยลูกอีแมม กูน่ะเทพเจ้าเลียดไว้
เอาปืนมาให้ฉันเอเลียสได้มันโคตรบ้าบ้ามาก
เอ้ยยิบเอ๋ยเสียงไว้นั่นเกมดีกว่า
โดนรูตูด
เมื่อเรายิงเสร็จแล้วก็จะมีท่าล้อเลียนศัตรูใช่ไหมเราและนี่คือท่าของป๋าเองไอ้หนูเอ้ยชื่อท่าเดาจังไหนกับบนลุดเดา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 จังไหนกับบนลุด เนี่ยดูร่องตูดกูด้วย
เฮ้ยคนตูดเต็มเลยเอเลียส
ก้นตูดกูน่ะมันยาวมากแล้วก็ถักเปียไว้ด้วยจะบอกให้ ป๋าเลียน จะเป็นผู้คุมเกมนี้เอง คอยดูโลดไอ้พวกกากเอ้ยวงการ Fortnite น่ะป๋าที่หนึ่งไม่มีใครมาแย่งชิงบัลลังก์ของป๋าได้หรอกถ้าไม่ติดว่าเสือแหลกหน่อยนะ
เราต้องรีบแก้ปัญหานี้ด่วนจีเลยล่ะ ก่อนที่มันจะมากกว่านี้
บวกแตกหนึ่งป๋าสวยป๋าดิ
ไอ้น้องชายงี่เง่าเอ้ย
เทพเจ้ามาเลียด
ดูสิก็กินน้ำยาล้างรถสีฟ้า
ใช่ฉันรู้มันอันตรายมากด้วยเราจะต้องนำมันไปทำลายทิ้งซะเพื่อความปลอดภัยของเอเลียส
ข่าวมึงมาช่วยกูก่อนนะไอ้เหี้ยทำอะไรของมึงเนี่ย เห็นไหมกูแตกเลย
เอเลียสไม่เอาหน้านะเล่นกากเองเอ้ยอย่าทำฉัน
ลุกมาดิไอ้กระโปก
เอ้ยจะทำอะไรฉันนะเอเลียสไม่เอาหน้าเอ้ยจะทำอะไรฉันเลยเอเลียสทำอะไรของนายเนี่ย
มันต้องได้รับการชดใช้กูจะฆ่ามัน
เอเลียสหยุดเดี๋ยวนี้นะมันจะเกินไปแล้วนะเอเลียสหยุดเอเลียสฉันบอกให้หยุดเฮ้ยไม่
บอกว่าให้มาช่วยก่อนไงไอ้ตะกล้องบ้า เป็นไงเล่า ฮะช้างกูอยู่ไหน
รีบมาฝั่งเร็วเข้า เอเลียสนายมันทำเกินไปแล้วนะหยุดพฤติกรรมของนายเดี๋ยวนี้เข้าขึ้นมาก่อนเข้า
สะสมแล้วทำไมไม่ชุบป๋า
เอเลียสเรื่องนี้จะไม่จบแน่ เอเลียสเฮ้ยช่วยด้วยเอเลียส เข้าเร็วเข้าไว้มาฝั่งเร็วเข้า
ป๋ามาช่วยแล้วไอ้หนูเอ้ย
อย่าเอาฉันลงไปด้วยนะ
ลืมไปว่ากูว่ายน้ำไม่เป็นหำกูเป็นตะคริวแล้วเบนวางกล้องแล้วมาช่วยกูด้วย
และอาการของเขายังคลุ้มคลั่งไม่พอเขาพยายามปีนขึ้นไปบนหลังคา เพื่อเลียนแบบในเกม Fortnite เอเลียสลงมาเถอะนะ
กูจะตกแล้วเบน
มันทำไม่ได้เหมือนเกมเอเลียสฉันบอกนายแล้วนายคิดยังไงขึ้นไปเนี่ย
ของดีดไง
นายฟังฉันนะ
เอาค้อนให้กูจะทุบหลังคา
มันทำไม่ได้เหมือนเกมเอเลียส ใช่มันทำไม่ได้เหมือนเกมเอเลียส
ได้อย่าดูถูกเทพเจ้ามาเลียส
ถามจริงว่านายจะลงยังไงเอเลียส
ตอนแรกกูขึ้นยังไงวะ
ฉันมีเรื่องให้นายช่วยนะเพื่อน
เจอทีไรน่ะมีเรื่องทุกที
ฉันจะให้นายทำ CG เกมเกมหนึ่ง ที่จะต้องถอดเอเลียสเข้าไปในเกมเกมนั้นให้ได้เป็นตัวการ์ตูนรูปร่างเอเลียสนายออกแบบยังไงก็ได้ให้ตามความคิดของนาย
ต้องมีรูปเขาล่ะนะ
แล้วนายทำได้ไหม
ต้องได้อยู่แล้วมึงจ้างกูมาทำงานอุ้ยเขินจังเลยไม่เคยทำอะไรแบบนี้มาก่อนเลย
เยี่ยม จัดไป
6 ชั่วโมงผ่านไป
มันเป็นอะไรที่สมบูรณ์แบบมากคราว คุณผู้ชมคราวนี้แหละเอเลียสจะต้องดีใจแน่ๆเราจะเซอร์ไพรส์เขาและเขาจะต้องดีใจแน่ๆเลยจากนั้นน่ะเหรอ อาการบ้าคลั่งของเขาก็จะหยุดอย่างแน่นอนเรามาดูกันเลยว่าเป็นยังไงและนี่ก็คือเอเลียสในเกม Fortnite กางเกงบ็อกเซอร์รูปหัวใจโคตรแจ่มเลยนี่เราออกแบบให้สมจริงมากที่สุดแล้วนะกับบ็อกเซอร์สุดโปรดของเขานั่นเองและรับรองว่าเขาจะต้องชอบมันอย่างแน่นอนเอาให้แล้วทำไมต้องเป็นกางเกงลายนี้ด้วย ตอบ
ก็มันเป็นลายที่ฉันใฝ่ฝัน
ดีที่เขามาเอาลายตุ๊กแกนะ ไปเซอร์ไพรส์เอเลียสกัน เป็นไงเอเลียสถูกใจไหมล่ะนะอยู่ในเกมแล้ว
นี่มันคือเหี้ยอะไรเนี่ย
นายไม่ชอบเหรอ
ไอ้เหี้ยนี่คือใคร
ก็
ไม่หล่อเหมือนกูเลย
นายไม่ชอบเหรอเอเลียส
ใช่เราอุตส่าห์เซอร์ไพรส์นายเลยนะตั้งใจทำด้วย
ฉันไม่อยากจะพูดกับนายแล้วเอเลียส
นี่นายเป็นอะไรของนายนี่เอเลียส
กูไม่ชอบตรงบ็อกเซอร์นี่แหละเวลาเล่นเกมไปหำโดไปมึงจะทำยังไงฮะ
อะไรของนายเนี่ย
ดูดิไอ้เหี้ยนี่มันหล่อเกินไปเนี่ย ซึ่งมันต่างจากกูมากเข้าใจเปล่า
นี่ฉันอุตส่าห์ทำเพื่อนายเลยนะเอเลียส
ก็มันหล่อเกินไปอ่ะ
นายมันบ้า
กูจะโทรไปบอกคนผลิตเกมนี้แหละ คนกระปกเอาตัวเหี้ยเข้ามาในเกมทำไม ไม่
นั่นนายจะไปไหนนะเอเลียส
กูจะไปเผาบริษัทเกมนี้ เหตุผลคือเอาตัวเหี้ยเข้ามาอยู่ในเกมแบบนี้ โคตรหัวร้อนเลย
เอเลียสนายจะทำอะไรของนายอีกเนี่ยมันก็ไม่ได้เลวร้ายอะไรนี่เอเลียสแค่มันหลอกกว่านาย
นั่นแหละคือสิ่งที่เลวร้ายมันหล่อเกินไปผู้หญิงอาจเยี่ยวเหนียว
อ่ะแล้วแต่
เรื่องนี้มันต้องดราม่าเรื่องนี้มันต้องดราม่าให้ได้
นายจะโทรไปทำไมเอเลียส
มึงต้องเจอกูแน่จังหวะนี้กูจะด่าจนหูไหม้ไปเลย
ฉันละงงกับนายจริงๆฉันว่าไม่ควรไปด่าเขาดีกว่านะ
สวัสดีครับมีอะไรเหรอครับ สวัสดีกูคือพ่อคนที่สร้างเกม ตัวละครใหม่ที่เข้ามามันน่าเหมือนกูเกินไป
ไม่เอานะเอเลียสวางสายเดี๋ยวนี้เอเลียส
ถ้ามันลบเกมทิ้งกูจะเผาบริษัทมึงคอยดู
ฟัง
อะไร
ฉันทำมันขึ้นมาเองไม่ได้มีตัวละครอะไรเข้ามาทั้งนั้น
ความจริงที่อยากจะบอก ชิบหาย